ตั้งตัวตรงครับตั้งตัวตรงนะครับตั้งตัวตรงนะครับ ยกของถวายเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะ 7:10 น.นะคะ ตอนนี้นะคะ หลวงตาก็ได้ ออกเดินธุดงค์ออกจากวัดบางขวากแล้วนะคะ ตำบลสามชุกนะคะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นครับตั้งตัวตรงๆครับผม นั่งตัวตรงๆครับผม เดี๋ยวน้ำพึ่งพ่อ เดี๋ยวน้ำพึ่งน้ำพึ่ง เดี๋ยวน้ำพึ่ง เดี๋ยว ยกของขึ้นเลยครับยกของขึ้นเลยนะครับพวงมาลัยเอาบูชาได้นะครับ พวงมาลัยเอาบูชาได้เลยนะครับผม อย่าขวางอย่าขวางทางพ่อนะครับอย่าขวางนะครับอย่าขวางทางครับผม ครับผมเอาวางได้เลยครับผมเดี๋ยวมีผู้ภัยเดินเก็บนะครับ สาธุสาธุนะ เอาไอ้พวงมาลัยเอาบูชาได้นะครับ เอาบูชาแขวนที่บ้านได้นะครับผม เดี๋ยวพวกของนี่เดี๋ยวจะมีผู้ภัยเดินมานะครับ
ค่ะวันนี้นะคะ หลวงตาก็ไปทางบางนางบวชนะคะ แล้วก็ไปทางอำเภอ บางระจันนะคะ ไปทางบางระจันนะคะ
กระเป๋าไม่เอาพี่กระเป๋าไว้ข้างหลังนะพี่กระเป๋าไม่เอานะครับกระเป๋าให้ใช้นะครับกระเป๋าไม่มานะครับเอาไว้ข้างหลังนะครับ
วันนี้
กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยนะครับ
อันนี้ค่ะเป็นประตูวัดนะคะ ตอนนี้หลวงตาก็ได้พ้น
น้ำมาวางเลยครับน้ำมาวางเลยครับเดี๋ยวจะมีผู้ภัยมาเก็บครับ
เดินออกทางประตูวัดแล้วนะคะ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นนะครับ ผมไม่อยากขึ้นลงมาเลย น้ำน้ำ
น้ำมนต์ขวดหนึ่งที่เหลือวางไว้นะครับ